ครั้งแรกนะคะกับการขี่ช้างที่อยุธยาค่ะ เด็กๆตื่นเต้นกันมาก ดูน้องช้างก็คึกคืนกันน่าดูเลยนะคะ ราคาจะเป็นรอบเล็กรอบใหญ่นะคะ รอบเล็กก็คือจะอยู่ประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย บาท ถ้าเป็นรอบใหญ่ก็คือ สองร้อย บาทจะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ พอเราจ่ายเงินเรียบร้อยเขาก็จะให้ตั๋วมาค่ะ แล้วเราก็คือตามคิวเลยนะคะ ขึ้นมาแล้วก็ยื่นตั๋วแบบนี้ให้เจ้าหน้าที่ค่ะ แล้วเขาจะเรียกชื่อช้างมานะคะ โดยเขาจะให้เด็กนั่งไปก่อนนะคะ ช้างเชือกหนึ่งก็คือจะนั่งได้แค่สองคน ก็คือจะเป็นผู้ใหญ่หนึ่งเด็กหนึ่งนะคะ ดูสิคะ ตอนเดินมาเบียดนี่เสียวมาก เหมือนจะตกลงไปในคูน้ำเลยค่ะ แล้วก็ตัวสูงมากเช่นกัน ลูกชายนี่ร้องกรี๊ดมาก ชอบสูงจะเท่าต้นไม้แล้วค่ะ นี่เราก็เดินผ่านวัดพระปรางชมเมืองเก่านะคะ ดีงาม นี่ตากล้องของเราค่ะ ไม่ได้ขึ้นค่ะ เขาอาสาเดินตามถ่ายรูปให้ แล้วก็พอตอนที่เราขึ้นเนี่ยประมาณ สิบโมงนะคะ แดดร้อนมาก แนะนำให้ไปช่วงเช้า เก้าโมงดีที่สุดค่ะ เจ้าคนเล็กแอบเกรงนะคะเนี่ย เขากลัวค่ะ เพราะว่าสูง แล้วก็แอบเดินโยกแรงจริงค่ะ เราก็จับเขาดีๆนะคะ ตอนนั่งนี่คือพี่ควานช้างนะคะ เขาก็บอกว่าเอาขาค่ะ เหยียบลงไปหลังช้างได้เลย เขาไม่เจ็บ แต่เราก็กลัวนะคะ แล้วก็นั่งเกรง เมื่อยไปหมดเลยค่ะ เกรงทั้งก้น เกรงทั้งขาเลยค่ะ เตรียมแบงค์ไว้ด้วยนะคะ ตอนลงจากหลังช้างเสร็จ ควานช้างก็จะให้น้องของเงินค่ะ เราก็ติปน้องไปหน่อยนะคะ มาถึงเราก็ต้องลองติมสยามหน่อยนะคะ มีหลายรสมาก เลือกรูปตามใจชอบเลยค่ะ ส่วนรสชาติก็แล้วแต่ชอบนะคะ ขี่ช้างเบื้องหลังฉากเป็นเมืองเก่าก็สวยเก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ประทับใจค่ะ ถ่ายรูปครบล้านแปดก็กลับบ้านได้ค่ะ